พวกหมู่เฮานี่ กินไก่เบิดจักโตเท่าสิเฒ่าปานนี้แน่ <laughs> บ่ได้นับ กินงัวเบิดจักโตเท่าสิเฒ่าปานนี้อ่าปลาเอ้ยเฮาบ่ได้นับ เจ้าฮู้บ่วิญญาณเหล่านั้นเขามาถ่าเอาบุญนำเฮาเด้เฮากลายเป็นกินเขาละบัดนี้พันลืมบุญคุณเขา จังว่าเขามาเมียนเมาเจ็บแข้งเจ็บขาเฮ็ดบุญกฐินบ่ได้ท่านบ่ได้ก็สาธุเด้อถึกเบิดเด้อบ่นี่บ่ศีลเด้อเพิ่นบ่ได้ว่าสาธุเด้อมื้อนี้บุญทั้งเบิด ที่ผู้ข้าสร้างมื้อนี้เป็นผ้าป่าเป็นเงินจำนวน ห้าพัน หกพัน ผู้ข้าขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะ ต้องตรวจน้ำน้ำเดบ่แม่นว่าแต่ปาก ตรวจน้ำน้ำเด้ต้องขันสัมพีบ่แม่นแก้วเดียวเด้นี่ต้องขันสัมพีแม่ธรณีเด้อเป็นพยานก็ใส่น้ำหอมแน่แม่ธรณีเพิ่นก็มักของหอม ใส่แป้งแน่ส่งให้ผู้ขาในเด้อผู้ขาท่าน ขออุทิศให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ผู้ขาบริโภค หรือเจ้ากรรมนายเวรกรรมใดเวรใดแต่ชาติใดๆก็ดีอโหสิกรรมอโหสิเวรให้ผู้ขาในเด้อสาธุสาธุอโหสิอโหสิเทจนเบิดขัน นี่พวกป่วยล่องเห็ดเบิ่งเด้อถ้าผู้ใดป่วยหนักๆเฮ็ดต่อกันโลดสองเดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่งสองเดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่งแต่ว่าเฮ็ดบุญให้ให้ให้เจ้ากรรมนายเวรก็บ่แม่นแต่ใส่บาตรกับกล้วยสองหน่วยเลยก็ขี้ที่โพดหลายนั่นก็ดีเฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวรก็ต้องข้าวสารหอมพริกกระเทียมปลาแดกปลาแห้ง